ให้รวยบุญรวยทานรวยความดีรวยอายุรวยกำลังรวยเพื่อนรวยความสุขขอให้สนุกกับความรวยขอให้โชคหนุนช่วยให้เหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครมีกินมีใช้ทั้งปัจจุบันและอนาคตตลอดจนถึงลูกหลานบริวารทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการบวงสรวงที่สำนักสงฆ์ทุ่งโป่ง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ
ทำเพลงนั่งกิน
ก็มันได้ห้องครับ ไม่ถึงเลย ไม่เป็นไรครับ หมดแล้ว
<laughs>
อุกาสาข้าพเจ้าขอยกรขึ้นประนมทศนะประนมน้อมพร้อมกายวจีจิตผลิตเป็นจางยุคนนางสารชุลีกรบวรจิตกระพุ่มเพชรโกสมทูตเทมาสการชาสุคนทวิจิตปูชินเนโวมาชิเนธรนาไตรภพ ขอเคารพพระปริยัติธรรมสัพพระอัสดาชิโนรสย่อมปรากฏสามสิ่งเป็นยอดยิ่งอดิเรกคูณอดุลวิจิตรภพ
สัพพระอัสดาชิโนรสย่อมปรากฏสามสิ่งเป็นยอดยิ่งอเดเรคูลอดุลวิจิตรภพ ขอเคารพอมรีอาทิพระอิศวรดำรงทรงอุสุภราชพาหนะชำนนทิพยบัลลังก์หงส์
ขอเคารพอมรีอาทิพระอิศวรดำรงทรงอุสุภราชพาหนะชำนนทิพยบัลลังก์หงส์
อีกพระบรมยุรญาตอาสนะสุวรรณวิจิตรชวริธนิมการทิสาสิทธิศักดามหันตาเดเร
อีกพระบรมยุรญาตอาสนะสุวรรณวิจิตรชวริตธนิมการทิสาสิทธิศักดามหันตาเดเร
น้องเอกอัครวชิรหัตปีสุทัศสถิตเลอโคจวิสิพาหนะอัมพลเทวบริวาร
น้องเอกอัครวชิรหัตถ์ปีสุทัศสถิตเลอโคจวิสิตพาหนะอัมพลเทว บริวาร ตการวชิราภรณ์งามวรขจีวันทักวชิราวุธวิสุทธิพยะเรืองเดชอีกจตุเทวเรศวราริศ สถิตที่ประยสถานพิบาลโลกบริรักษ์พิทักษ์ทั่วทิศาโดนเยี่ยมยนไตตามด้วยศักดาอานุภาพอาซาติทุกแห่งทุกแหล่งลำนำอีขอเคารพรักคำนับเทพท้าทั่วแดนด้าวโดยหมวดภูมิโสรสชอดชัน จบเบื้องบันไตจากสิ่งสำนักทั่วทุกสถานวิมานประจำราศีหนึ่งขอเคารพเทพยุดาเจ้าทั้งเก้าพระองค์ ทรงเรืองเดชสถิตยังทวาทุกราศีมีอาทิเทพพินกรทรงอาภรณ์โสภา ปัทมราเรืองจำรัดเถริงรัตรัตนภาหาดารดาด้วยเทพบริวารสถิตอีสานทิสาดลอีกสสิธรเทวบุตรทรงพิสุทธิ์อลังการมุกดาหารไพจิตสถิตตุเลงเพ่นพระยอ แน่นน้องเทพบริพารในสถานที่ปุรพาอีกเทพธิดาอังคารทรงอลังการทองศรีล้วนมณีเพไทยมาเถริงอาทิตยกาสอนสรังเทพบริพาร สถิตในสยาทิอาคเนหนึ่งมเหสวนเทวบุตรนามพระพุทธอีกองค์ทรงสารพาพรโสภิตขจิตไปด้วยมรกตทรงพดพายสเวทยานผ่องบริพาร แน่นอัคนิทิทักษิณสำนักนาวหนึ่งพระเสาทรงเดชขนิประเทศนิพาพรแสงอรชรงามตนา ทรงพระยาหาหึกอาทึกในเทพบริวารสถิตสถานนรดีทิสาหนึ่งเทพาพฤหัสบดีทรงโสภีอาภรณ์พระไพฑูรย์ลัดลังรองทรงทรายทองเยื้องระยะดิรดาเทพบริพารดำรงสถานเบื้องประจิมทิศเอเควริลาหูสุเร เรืองมหิทธิเดชจบพระจรพันกังสาครอลังการเรืองเมฆาเป็นอาจยังพุทธราชพาหนจนเทพบริพาร ร้วนห้าวหาญเป็นทางอาภิกว่าเทพธิดาทุกพระองค์ดำรงทิพายัพสถานหนึ่งนางขานสุขเทเว อาภรณ์วิเศษธีรทัศน์ประภัยประพัฒโอภาสทรงกุสุภราชลักษณะอุรานบริพารล้วนเทเวสถิตประเทศที่อุดรอีกอมรนามพระเกศเรืองฤทธิเดชยิ่งยงทรงบริวารภูทิพภัยจิตพันวรรณโนภา อาสนาวาสุกีมีเทพบริพารสถิตสถานมัสยมภาสเหล่าเทวะสมยาดุจพันนามาแล้วไซได้พร้อมคณะอมรขันขออัญเชิญเทพทุกพระองค์จงเสด็จด้วยทิพปริราชโสปัญญาตาอาจมณฑลมงคลพระอาพิธีสถานอารามเชิญรับเทวตาพีวรามิเครื่องสการกิจบวงสรวงขอปวงเทพพรหมเทวดา อีกทุกพระองค์จงยินดีอเนกมีสัพพตกาโทเทียนมาสุคนธชาติของรัตนาทูลเชิญทวยเทวาเสด็จมาดังจำนงในสถานมงคลนการบัดนี้ยอกรกึ่งเก้าสามรงเทวราชสูงสุดพระอิศวรพระนารายณ์ทรงพล พระพรหมทรงหงเรืองเดชาของกราบไหว้สักการะเชิญเทพไทยเทวาเสด็จดลสู่มณฑลทิพยสถานอันในปูรองราชบรรจงช่วยอภิบาลโลกบริรักษ์พิทักษ์ทั่วทิศาดลด้วยศักดาอานุภาพ สถิตตำนักทั่วทุกสยสถานทิพยวิมานประจำราศีอันมีพระอาทิตย์สเทวา สถิตณทิศอีสานที่ราชสีทองเที่ยวรอบขอบจักรวาลพระจันทร์สเทวา ที่อัศวราชม้าทองท่องเที่ยวสถิตณทิศบุรพาพระอังคารสเทวาที่มหิงสามหิทธิเดชกระบือทองสถิตทิศอาคเนย์พระพุทธสเทวาที่ช้างทองพจสารคลายแสนเล่นรอบจักรวาลสถิตณทิศทักษิณพระเสาสเทวาที่พระยักษ์คาเสือทองพระยองเดชสถิตณทิศธรณีพระฤหัสบดีสเทวาที่กวางทองอเรืองฤทธิ์สถิตปัจฉิมพระราหูสเทวาที่สุบรรณราชพุทธาสถิตณทิศประยัพพระศุกร์เทวา ที่โคทองอุสุภราชสถิตณทิศอุดรอีกหนึ่งนาพระเกศที่นาคราช สถิตอยู่กลางยอดเขาพุทธเวท่ามกลางฟ้ารุ่งโรคธาตุของอัญเชิญเทวราชทุกพระองค์อันสถิตอยู่ในมงคลจักรวาล ขอเชิญเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพระพรแด่สาธุชนทั้งหลายทุกชนชั้นขออัญเชิญเหล่าเทพเทวดาเทวดานพพระเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์จงเสด็จสู่ทิพยสถานพิธีมาประทับรับเทวตาพีวรามิตรบวงสรวงปวงเทพเทวดาจงยินดีด้วยโทษเทียนมาราดอกพุทธาของรัตนาทวยเทพเทวาอันมีองค์มหาพรหมเวสสุวรรณโนโภคทรัพย์ท่านเป็นประธานจงเสด็จมาดังจำนงโสมณฑลพิธีสถานชัยยะชัยยะ อิติปิโสพระควาพระเจ้าขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาชุบพระอาทิตย์เทวาด้วยราชสีทอง ทั้งหกตัวจงมาเกิดเป็นพระอาทิตย์ผู้มีฤทธิ์เกียราชสีทองท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศาแล้วท่านจึงเสด็จลงเมืองยังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปปุพพวิเทหทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จเข้ามาเสวยอายุแห่งสาธุชนทุกท่านทุกคนได้6 ปี เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตนพฤศจิกธนูมังกรกุมมีนต้องรักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวในขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสน่ห์กันไล ให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาบารมีคุณสัมปันโนอิติปิโสพระควาอรหังชัยยะชัยยะสัมมาธมาชัยยะชัยยะ พระฤทธีวะข้าแต่พระอาทิตย์เรืองฤทธิ์ลุ่งอำนาจพันแสงสาสว่างรอบขอบฟ้าดินสีพระกายแดงแสงสิ้นโชคอารามโรดด้วยอาภรณ์ทับทิมพายเกียราชสีแดงลายเที่ยวรอบจักรวาลสถิตอีสานลุ่งโลกธาตุขอเชิญเทวราชวรามิตรธูปเทียนดอกไม้วิจิตรแต่งตะการขออัญเชิญท่านเสด็จมาชูช่วยอำนวยอวยพระพรผลพรมงคลแห่งพิธีสถานประทับอภิบาลอำนวยอวยพระพรชัยให้บังเกิดเป็นศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒนมหามงคลให้สมบูรณ์พูนผลพรใดดีพรใดเลิศพรใดประเสริฐขอจงบังเกิดมีแก่พิธีสถานปวงข้าพระเจ้าได้ประกาศน้อมนมัสการขออัญเชิญมาอำนวยช่วยดำรงสถิตสถานอภิบาลประทานพระพรนะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะ จะเทวานังสุริยันจะประมงจันทาสสิภูโมจะเทวานังมุโวราพังประวิสติชีโว สุขโรจะมหาราพังโสโรราหูเกตุจะมหาราพังสัพพพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติรัคนาหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปรยันโตสัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะสัพพโสถีพระวันตุเม ชัยยะชัยยะอิติปิโสพระควาพระเจ้าขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในสัพพพิธีมหามิ่งมงคลการบัดนี้ทรงเสด็จมาชุบเทวดานพประเคราะห์ทั้งข้าพระองค์ให้บังเกิดเป็นราชาเทวะ ตามกำลังวันประกอบไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศบดีท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศาและท่านจึงเสด็จลงมายังเมืองอุตรบุรุทวีปอมรโคยาทวีปปุพพวิเทหทวีปและชมพูทวีปและท่านจึงเสด็จมาประทานพรมงคลตามด้วยบทแบบโบราณมีนานมาเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตนพฤศจิกธนูมังกรกุมมีให้คุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มเสนียดจไรมีชัยมงคลจงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบริรักษ์เดชญาติโยมศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่ร่วมพิธีการวันนี้ให้ดำรงสุขสวัสดิ์นิรามัยนิราชทุกข์อุปสรรคสัพพภัยมาลายสิ้นเสวยสุขทุกเมื่อดังคำที่ข้าพระเจ้าได้กล่าวมาบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ